สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะอ้อก็จะพามารู้จักนะคะปลาเค็มที่นี่นะคะปลาเค็ม ถ้าดูจากสีผิวแล้วนะ น่าจะเป็นปลาซาบะนะคะ ปลาเค็มที่นี่นะคะเขาจะอยู่ในกระป๋องนะคะเขาจะขายนะคะแล้วก็ เราสามารถหาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะมันจะอยู่ในน้ำมัน นะคะแช่อยู่ในน้ำมันรสชาติจะเค็มนะคะ ลักษณะอย่างนี้อ้อซื้อมาประมาณ7ชิ้นนะคะ จะมีใหญ่บ้างเล็กบ้างนะคะ ตกอยู่ประมาณ5ยูโรกว่าๆนะคะอันนี้ คนกรีกนะคะนิยมทานกับพวกเมนูถั่วต้มนะคะแต่ว่าอ้อเป็นคนไทยเนาะ เดี๋ยวกลืนน้ำลายก่อน ก็เลยจะมาทำข้าวผัดปลาเค็มค่ะเดี๋ยวอ้อจะมาหั่นเลยนะคะ
ตอนนี้นะคะก็จะเป็นการนะคะ หั่นนะคะหั่นปลานะคะ ทีนี้ วิธีการหั่นนี่นะคะ ใครจะหั่นยังไงก็ได้แต่อ้อเน้นนะคะ ย้ำนิดนึงนะคะ ให้พยายามเอาเนื้อ ปลานะคะ ออกจากก้างนะคะ หรือว่าเอาก้างออกจากเนื้อปลาให้มากที่สุดนะคะ แล้วก็ก้างเนี่ยทิ้งไปเลยนะคะ อย่าเอามาขวางคอเรานะคะ ไม่ดีนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็หั่นไปใช่ไหมคะ ปลาเค็มนี่นะคะ อ้อไม่ได้ล้างนะคะ เพราะว่าเขาอยู่ในน้ำมันนะคะ แล้วก็เขาไม่ได้ เค็มมากมายนะคะ คือ รสชาติกำลังดีแล้วนะคะ เพราะว่าสังเกตจากที่อ้อเอาไปทานกับเมนูพวกต้มถั่วนะคะ ก็เวลาเราราดน้ำมันไปอีกที แล้วเราก็บีบมะนาวใส่เนี่ย คือรสชาติเขาโอเคแล้วนะคะ ไม่ได้เค็มมากมาย แต่ว่าถ้าใครกลัวนะคะ เค็มนะคะ แนะนำให้ล้างสักหนึ่งน้ำ ก็ใช้ได้นะคะก็หั่นนะคะ หั่นเอาตามสะดวกค่ะ สะดวกใครสะดวกมันนะคะ อย่าไปซีเรียสเรื่องที่มันจะรูปลักษณ์หน้าตาที่มันจะออกมาเลยนะคะ ต่อไปก็เป็นวิธีการผัดนะคะ คือจริงๆเลยเนี่ย ที่อ้อทำคลิปนี้ขึ้นมานะคะ อ้อต้องขอออกตัวก่อนนะคะว่าอ้อไม่ได้เป็นคนที่ทำอาหารเก่งอะไรนะคะ เพียงแต่ว่าอยากทานอะไรอ้อก็จะสรรหานำสิ่งนั้นมาดัดแปลงนะคะ แล้วก็มา แชร์นะคะ ให้ทุกคนได้เห็นแค่นั้นเองนะคะ อย่างข้าวผัดเนี่ยบางคนอาจจะมีเทคนิคอย่างนั้นอย่างนี้ทำนะคะ ส่วนตัวอ้อนะคะที่บ้านเนี่ยเขาไม่ค่อยจะถูกกับกลิ่นกระเทียมใช่ไหมคะ อ้อก็จะใส่แค่หัวหอมนะคะ แล้วนี่นะคะ อ้อก็มีคะน้ากรีกนะคะ ซึ่ง มันขึ้นเองโดยการที่ มีเมล็ดพันธุ์นะคะ ที่เราให้นกทานนะคะ แล้วทีเนี้ยเราก็เอามาโรยนะคะ ตามแปลงดอกไม้แล้วมันก็ขึ้นเองนะคะ แล้วก็มีผักชาตินะคะ ที่อ้อใช้หัวมันนะคะ ไปฝังไว้นะคะ ก็ผัด เข้าด้วยกันนะคะ เสร็จแล้วอ้อก็จะใส่นะคะ ใส่ไข่1ใบนะคะ ใครต้องการที่จะใส่เยอะนะคะ ใส่เยอะได้นะคะ แต่ว่าอ้อใส่แค่1ใบนะคะ ก็ ผัดเข้าไปปกตินะคะ อย่างข้าวผัดทั่วไปนะคะ อ้อไม่ได้ซีเรียสอะไรนะคะ เพราะว่าอ้อทำทานเองนะคะ แต่วิธีผัดของอ้อนี่ก็จะเป็นแค่นี้นะคะ สังเกตไหมคะกระทะเริ่มติดนิดนึง ตอนแรกเนี่ยอ้อก็กลัวแล้วนะคะ ว่ากระทะต้องติดนะคะ เลยไม่ใช้อลูมิเนียมใช้เทฟลอนแทนนะคะ แต่สรุปก็ยังติดอยู่นะคะ ก็เพิ่มน้ำมันไปอีกช้อนหนึ่งนะคะ เพื่อความ คล่องตัวนะคะในการ ผัดนะคะ หลังจากนั้นใช่ไหมคะ อ้อก็จะใส่เนื้อปลานะคะ ที่อ้อทำการเลาะก้างเสร็จแล้วนะคะ ลงไปนะคะ ผัดพริกไป1ที2ที3ทีนะคะ ก็ อุ๊ย ผักหล่นนะคะ มีผักหล่นนะคะ ต้องขออภัยนะคะ อ้อเก็บทิ้งนะคะ ไม่ได้เก็บทานนะคะ ก็หลังจากนั้นนะคะ อ้อก็จะใส่ข้าวนะคะ ข้าวที่อ้อเนี่ยที่ใส่ลงไปนะคะ เป็นข้าวที่หุงไว้เมื่อคืนนะคะ เป็นข้าวหอมมะลินะคะ หุงค้างคืนไว้เมื่อคืนนะคะ ก็ จะสังเกตนะคะ การผัดของอ้อนะคะ อย่างที่อ้อเกริ่นไว้แล้วนะคะ ว่าอ้อใช้กระทะเทฟลอนเพื่อไม่ต้องการให้ข้าวติดกระทะนะคะ แต่ปรากฏว่า ผัดข้าวผัดนะคะ ไม่สะดวกนะคะ เท่ากระทะที่เป็น กระทะอลูมิเนียมใหญ่ๆของอ้อนะคะ และอีกอย่างหนึ่งด้วยความ เป็นคนง่ายๆนะคะ ข้าวมันก็จับตัวเป็นก้อนๆไม่ได้บี้อะไรมากมายนะคะ เสร็จแล้วนะคะ อ้อใช้นะคะ ใช้ ซีอิ๊วขาวนะคะ ที่อ้อซื้อที่นี่นะคะ สีเขาก็จะมีความดำนิดนึงนะคะ ใส่แค่1ช้อนโต๊ะนะคะ อ้อไม่ใส่อันอื่นเลยนะคะ ใส่แค่นี้นะคะ ซีอิ๊วขาวนะคะ 1ช้อนโต๊ะนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็คลุกเคล้าเข้าไปเข้ากัน ปรุงเนี่ยอ้อปรุงแค่นี้นะคะ รสชาติออกมาถามว่าดีไหมดีนะคะ แล้วก็ คือ รสชาติอะข้าวนะคะ จะนุ่มนวลนะคะ แต่เวลาที่เราทานนะคะเรา ตักเนื้อปลาลงมาทานมาเคี้ยวด้วยนี่นะคะ มันก็จะมีความเค็มจากเนื้อปลาใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นอ้อถือว่า ข้าวผัดปลาเค็มนะคะ รอบนี้ไม่ต้องปรุงเยอะค่ะ อร่อยอยู่แล้วนะคะ อันนี้คือจัดจานถ่ายรูปนะคะ ทำหน้าปก แต่ทีเนี้ย ตอนทานนะคะ อ้อมีมะนาวนะคะ อยู่ซีกหนึ่งนะคะ แล้วก็ ทานกับน้ำปลาพริกนะคะ แล้วตอนที่ทานจริงๆเนี่ย อ้อมีซอยหอมแดงนะคะ ทานคู่ไปด้วยนะคะ คืออร่อยมากนะคะ แต่ว่าตอนที่จัดจานถ่ายรูปคือรีบนะคะ ตอนเช้ารีบต้องมาที่ร้านนะคะ แฟนก็เร่ง อ้อก็เลยไม่ได้ซอยหอมแดงนะคะ ลงไปในจานแล้วก็ถ่ายรูปด้วยนะคะ แต่ตอนทานเนี่ย ทานคู่กับหอมแดงคือรสชาติดีมากนะคะ กลมกล่อมนะคะ ทานแล้วคิดถึงเมืองไทยนะคะ คิดถึงข้าวผัดปลาเค็มบ้านเรานะคะ หากใครนะคะชอบนะคะ ข้าวผัดแบบนี้นะคะ ลองไปทำทานกันดูค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ